ขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการลวกถั่วฝักยาวก่อนนะครับ ผมทำการตั้งน้ำดอกเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ นำถั่วฝักยาวลงลวก เราจะใช้แค่ ลวกก็พอนะครับ ลวกเนี่ย เราก็แค่ ให้ถั่วฝักยาว โดนน้ำร้อนแป๊บเดียวเราก็จะตักขึ้นมาแช่ในน้ำเย็นนะครับเพื่อคงความเขียวความกรอบไว้ โอเค ใช้ได้แล้วนะครับ น้ำมันนะครับ พริกแกงเผ็ด วันนี้ผมเลือกใช้เป็นพริกแกงใต้เนาะ ขอเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้จะทำเป็นเมนู ผัดพริกแกงหอยแมลงภู่นะครับ พอพริกแกงหอมเราก็จะตามด้วยเนื้อหอยนะครับ วันนี้ซื้อมาจากตลาด เป็นเนื้อหอยแมลงภู่แบบสำเร็จเนาะ ต้มแล้วแกะแล้วเรียบร้อยนะครับใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ปรุงรสเลยครับด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลานิดนึงนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ผัดให้เข้ากัน ชิมรสชาตินะครับ รสชาติที่ก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดได้เลยครับเพราะว่าถั่วฝักยาวเราก็ ลวกไปแล้วเนาะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผัดพริกแกงหอยแมลงภู่ฝีมือครัวเที่ยวตามใจเดี๋ยวเราไปต้มหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูผัดพริกแกงหอยแมลงภู่ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆไข่ดาวสักหน่อยเนี่ยข้าวกันดีอย่าบอกใครเดียวเชียวนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ